สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Ferostear Channel นะครับจูเบ้จูเบ้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นเกม Boomz มือถือนะครับ หรือชื่อเกมคือ Boomz Origin นะครับ ก็บางคนมาเริ่มต้นมามันก็จะมีการสอนนั่นแหละว่าเบื้องต้นเล่นยังไง แต่บางครั้งบางคนอาจจะข้ามเหมือนผม แล้วก็ไม่ได้ดูว่า เราใช้ไอเทมอันนี้ยังไงนะครับ เนี่ยไอเทมตรงนี้ โดยก่อนอื่นตัวเกมจะมีองค์ประกอบเป็นปุ่มยิงทางขวามือนะครับ แล้วก็ปรับองศาขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเป็นการเดินหน้า อ่าเดินนี้ผมต้องเดินหน้าหันทางนี้ก่อน โอเค แล้วก็จะมีแถบ อ่า อันนี้ปุ๊บเลื่อนลง แล้วเดี๋ยวผมขอทำการยิงแป๊บหนึ่ง มันจะจะเห็นว่าได้ว่าตัวเรานะครับ เมื่อเราปรับองศาหันมาหาที่มีศัตรูนะครับ หลอดตรงนี้นะ จะมีหลอดสีฟ้าๆบอกระยะในการยิงว่าเราควรยิงอยู่ที่ประมาณไหน ถึงจะโดนศัตรูนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีช่วงแรกๆ ถ้าเกิดเราเวลสูงๆไปแล้ว หรือเล่นด่านยากๆเนี่ย มันจะไม่มีตัวช่วยตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีไว้ให้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เล่น และส่วนตัวช่วยแถบ แถบซ้ายขวามือตรงด้านนี้นะครับ ให้ทุกคน กดเพิ่มจำนวนคูณสองหรือเนี่ยคูณเนี่ยบวกสองหรือบวกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนครับ กด power ห้าสิบ แล้วค่อยกด max นะครับ แล้วเราก็หันตัวเห็นไหมหันตัวปุ๊บ มันก็จะมีแถบสีฟ้านี่บอกแล้วก็ปาไปเลย อ้าว อันนี้เลยไปเลย เพราะว่าลมแรงนะครับ ลม ศูนย์จุดสาม แล้วเรามีเวลาน้อยตก อ่า บวกกับแบบเร่งรีบนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะ ปาไม่ทัน ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวมันจะปาไม่ทัน เพราะว่ามัวแต่พูดอยู่ด้วยนะครับ พูดคลิปอยู่ก็เลยแบบ ระหว่างรอนะครับ เราก็ปรับองศารอได้นะครับ ถ้าเราเล่นในมือถือ ถ้าก็ปรับ ธรรมดาของผมเล่นบนคอมผมก็ตั้งปุ่มเอาไว้นะครับ ปรับรอได้ เดี๋ยวก็จะเล่นจนจบด่านบอสแล้วเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็สามารถ สอบถามคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้นะครับ ไปเรายังมาด่านที่สองต่อ อ้าว คนหลุดไปแล้วหนึ่งคนหรือออกผมไม่แน่ใจนะ แต่เราก็ไปกันเลย สามคนไหวอยู่แล้วมันเป็นด่านง่ายนะทุกคน แล้วก็ยังมีตัวช่วยอีกต่างๆมากมาย ถ้าใครจำได้ก็ใช้เหมือนเดิมทุกอย่าง มีพิมพ์ข้อความพูดคุยกับคนอื่นได้บริเวณตรงนี้นะ เป็นแบบ เรียกได้ว่าอะไรนะ quick quick chat อะแบบอย่างเร็ว แบบพูดอย่างรวดเร็ว ไม่แน่ใจว่าสามมีกดพูดไมค์ด้วยแต่ผมไม่ได้กดพูดนะ นี่นี่เดี๋ยวผมเอาจอผมออกให้ดู นี่มีกดพูดไมค์ด้วยเห็นไหม มาตาผมยิงแล้ว ผมขอเอาลูกศรขึ้นนิดนึง ปาไปสามดอกบวกความแรง อัดหน้าเข้าไปเลย ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า แปดร้อยสี่สิบสาม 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 รวมกันเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งพันสอง เอ้ย เออ สอง สอง ถูกแล้วนี่หว่าใช่ไหม แปดร้อย สองพันสี่ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า เออ ใช่ใช่ นี่ ตรงนี้ที่มันขึ้นแดงๆนี่เดี๋ยวบอสมันจะยิงลูกศรลงมาตรงนี้นะครับ ถ้าใครเลือดน้อยก็ต้องหลบ แต่เราเลือดเยอะอยู่เราจะหลบทำไม นี่ปาไป ปาเข้าไป คนนี้ปาแรงอยู่นะ เข้า สองพัน แต่เราแรงกว่า เราเข้า สองพันห้าร้อย อืม อัดหน้าอีกหนึ่งที เออ มีเกาะล้อ แต่ก็ยิงเข้าอยู่ดี รวมกันเป็น สองพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด เอ้ย แปดสิบเอ็ด นะครับ damage ของเรา โอ้ คนนี้ได้แค่ พันสอง เอง อืมอืมโดนยิงเข้าไป รอบหน้าเรากด power ได้นะครับ โดยถ้าเราจะกด power ให้กดเป็นครั้งสุดท้าย ให้เรากดใช้ตัวช่วยให้หมดก่อนนะครับ อืม ตายไปแล้ว เรา ผมยังไม่ได้ชันใช้ power อันนี้เลย โอเค เราจบแล้ว แล้วดูกันว่าเราจะได้อะไร รอบนี้ผมเล่นด่านหมดระดับทั่วไปนะครับ ปึ้ง สามร้อย วิ่งได้หินอัปเกรดหนึ่งอัน ก็โอเคอยู่ อีกสองคนไม่ยอมเปิดอัน โอเค เราลงเสร็จแล้ว เราเกลือนะครับ ทุกคน ก็หากใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับ Boomz Origin ครับ มาเล่นด้วยกันเนาะ ผมยังไม่มีกินเลยนะ ยังไม่มีกินเลยอ่ะ เพราะว่าผมอยากสร้างเอง แต่ว่ามันต้องเติมก่อนถึงจะสร้างได้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นไปได้นานแค่ไหนอ่ะ ผมก็เลยยังไม่ได้สร้าง ตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกผมเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะ มันจะมีตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็ได้ทำการลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ